หนึ่งงานค่ะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะจัดโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะศรัทธาอิ่มบุญอุดหนุนชุมชนเพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนค่ะได้ปฏิบัติธรรมและสนับสนุนสินค้าหัตถกรรมค่ะ ที่วัดสันทรายตำบลศรีดงเย็นอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่นางกรวรรณสุมมาศวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่นำพุทธศาสนิกชนหิ้วตะกร้าและนำอาหารมาร่วมตักบาตรและทำบุญตามวิถีชุมชนเพื่อสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามตามโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะศรัทธาอิ่มบุญอุดหนุนชุมชนเพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้ปฏิบัติธรรมรักษาศีลเจริญภาวนาและร่วมสนับสนุนสินค้าหัตถกรรมและอาหารจากชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงกับวัดโดยกิจกรรมนี้ค่ะมีเป้าหมายเพื่อสร้างรายได้ให้ชุมชนอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงศาสนาผ่านรูปแบบการตักบาตรและกิจกรรมอื่นๆที่หลากหลายในแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศโดยมีพระครูวรสุดเขตเป็นประธานสงฆ์นายอุทัยสอนจีนปลัดอาวุโสอำเภอชัยปราการเป็นประธานนำพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคักค่ะ
ในช่วงนี้